ผู้หญิงมาส่งที่บ้านแล้วมาขอเข้าห้องน้ำค่ะพอออกมาจากห้องน้ำเสร็จปุ๊บผู้ชายนั่งอยู่บนโซฟาผู้หญิงนั่งคุกเข่าค่ะแล้วก็ถอดกางเกงแล้วก็อย่างนั้นแล้วเขาก็กินไอติมค่ะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะจะไปต่างประเทศเขาจะชอบโทรมาหาสามีก่อนให้ไปเจอเขาสามีก็ไม่ไปค่ะแล้วเขาชอบแชทไลน์ทั้งแชททั้งโทรมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่สงสัยเพราะว่าเขาจะขึ้นเครื่องบ่ายโมงไปต่างจังหวัดกับสามีเขาแต่เขาโทรมาเพื่อที่จะเจอสามีเราเราก็มองว่าไม่ใช่เพื่อนแล้ว
ครับ
มันผิดปกติ
คุณรู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อนไหม
ผู้หญิงคนนี้รู้จักเมื่อประมาณสามีเล่าให้ฟังว่าเป็นเพื่อนกันเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันหรือเคยคบหาเป็นแฟนกันมาก่อน
เขาเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเลยค่ะ
สามีมาคบกับคุณ
ค่ะ
แล้วสามีคุณก็คบกับผู้หญิงคนนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นก็ไปมีสามีอีกคนหนึ่งด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมคุณถึงไปจับได้เพราะอะไร
เขาใช้เล่ห์มารยาในการที่จะเจอค่ะ
เล่ห์มารยาในการที่จะเจอยังไง
เอา เพราะว่าเอาตรงๆเลยหนิงกับสามีอยู่ด้วยกันแทบตลอดเขาจะได้ไปหาผู้หญิงคนนี้ต่อเมื่อว่าผู้หญิงคนนี้โทรมาบอกว่าจะปรึกษาเรื่องสามีเขาแล้วก็จะไปฝากของที่คอนโด สามีก็จะมาบอกหนิงว่าไปเจอพี่เขาดินะหนิงก็บอกว่าไปเลยค่ะ
คุณก็อ่านไลน์ผัวเป็นประจำเหรอ
แอบอ่านค่ะเขาไม่รู้
คุณแอบอ่านได้ยังไงอ่ะ
รู้รหัสค่ะ
อู้ตายแล้วแปดพฤษภามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ นัดกันค่ะ ผู้หญิงก็มารับหน้าหมู่บ้านขับพอร์ชมาด้วยค่ะ
โอเค
มามารับหน้าหมู่บ้านก็ไปทานข้าวกันค่ะไปทานข้าวกันเสร็จขากลับผู้หญิงมาส่งที่บ้านแล้วมาขอเข้าห้องน้ำค่ะห้องน้ำที่บ้าน
อืม คุณเจอไหม
ไม่เจอค่ะ
คุณไม่เจอนะคุณรู้ได้ไง
ค่ะ
อืม
คลิปค่ะ
คลิป
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณติดกล้องแล้ว
ติดกล้องแล้วค่ะผู้หญิงก็เข้าห้องน้ำค่ะ พอออกมาจากห้องน้ำเสร็จปุ๊บผู้ชายนั่งรอที่โซฟาค่ะ ก็มานั่งคุกเข่าค่ะ คุกเข่าแล้วทำท่ายั่วยวนตาเยิ้มบอกพี่ขอหน่อยผู้ชายนั่งอยู่บนโซฟาผู้หญิงนั่งคุกเข่าค่ะแล้วก็ถอดกางเกงแล้วก็อย่างนั้นแล้วเขาก็กินไอติมค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคพอคุณเห็นเสร็จปุ๊บคุณทำยังไง
อ่าก็บ้านแตกเลยอะค่ะ
หืม
ก็อาละวาดเลยค่ะเขายอมรับค่ะเขาก็ขอโทษนี่ก็เลยถีบเขาตกรถนะคะวันนั้น
ถีบใครถีบถีบผัวที่เป็นตำรวจเนี่ยเหรอ
ถีบสามีใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถีบตกรถเลยเหรอ
ถีบเลยค่ะ คือแบบมันมันเกินไปอะถีบตกรถเสร็จก็จอดแล้วก็ไปขย่ำอีกรอบนึงอะค่ะเขาก็เลยแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่ง สามวันนะคะทะเลาะกันอยู่สามวัน
อืม
ค่ะ
เลิกไหม
จริงๆอ่ะหนิงจะเลิกค่ะหนิงไม่ไหวแล้วคือมันเกินอ่ะมันเห็นตามตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม แล้วไง
แต่ผู้ชายคนนี้น่ะวันที่หนิงติดคุกเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะไปช่วยหนิงออกมาเสร็จแล้วหนิงก็ให้สัญญาเขาไว้ว่าวันหนึ่งถึงเขาจะทำผิดกับหนิงมากแค่ไหนก็จะให้อภัยเขาอะค่ะวันที่หกเขาก็ไปเจอกันที่สุขุมวิทค่ะเขาก็ถามผู้หญิงว่าจะไปเอาอะไรที่คอนโดมันสำคัญมากไหม
อืม
ผู้หญิงก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะอยากรื้อความสัมพันธ์อยากเอาอยากมีอะไรสักครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความประทับใจค่ะไปเจอผู้หญิงคนนี้
สามีก็บอกเราว่าเราจะไปเขาจะไปหาผู้หญิงคนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็ยอม
ยอมค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
ในกรณีที่สามีเรานอกใจไปมีคนอื่น แล้วเราให้อภัย
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเราจะไปฟ้องชู้ไม่ได้นะครับ ผมบอกก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าจะฟ้องชู้นะคะ
อ้าวแล้วคุณต้องการอะไร
ต้องการแค่ทรัพย์สินกลับมาคืนแค่นั้นค่ะ
ทรัพย์สินอะไร
ทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เงินหกแสนค่ะ
ใครเอาไป
ผู้หญิงคนนั้นค่ะ
เอาไปยังไง
เอาไว้ในลิ้นชักที่คอนโดค่ะที่สุขุมวิทเขาขโมยคีย์การ์ดไปแล้วก็ไปเปิดเอาทองแล้วก็ถุงกระสอบห้ากระถุงของเขาไปค่ะ
อ่า ห้องนี้เป็นของใคร
ห้องนี้เป็นของสามีค่ะสามีซื้อ
แล้วทองไว้ที่ไหน
ทองอยู่ในห้องนอนค่ะ
ผมถามนิดนึงเงินหกแสนได้เป็นของใคร
ของหนิงกับสามีที่เก็บร่วมกันมาจะใช้แต่งงานค่ะ
ทองอีกเป็นทองอะไรเป็นทองคำแท่งหรือเป็นทองรูปพรรณ
ทองคำแท่งหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ทองรูปพรรณเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือไว้แต่งงานค่ะ
แล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงมาที่นี่ได้ยังไง
เขาขโมยคีย์การ์ดมาค่ะ
ขโมยคีย์การ์ดของสามีคุณ
ของหนิงเองค่ะหนิงเอาไว้ที่บ้านคลองหนิงเอาไว้ที่บ้านคลองเจ็ดค่ะ
ขโมยจากคุณได้ยังไง แล้วเขาไปขโมยคีย์การ์ดที่บ้านคลองเจ็ด
วันที่มีสัมพันธ์กันนะคะ
คอนโดของคุณมีมีลูกกรงมีอะไรปิดมิดชิดไหม
ระบบปลอดภัยดีมากค่ะ
ปลอดภัยยังไง
คือมันมีกล้องวงจรปิดตั้งแต่ข้างล่างจนชั้นทั้งชั้นเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดคุณมีไหม
ของคอนโดมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นค่ะ
แล้วคุณขอไหมยัง
วันที่เขาเข้าไปเป็นวันที่กล้อง reset พอดีค่ะ
หนูอยากทราบว่าฝากถามนิดนึงค่ะว่าที่ไปที่มาของทองและเงินที่เขาบอกว่าหายไปหกแสนนะคะ
ครับ
เขามีที่มาที่ไปของเงินยังไงมีการเสียภาษีถูกต้องไหมคะ
พอดีคุณหนิงเขาบอกว่าเขากลับกำลังจะหาใบ ใบรับประกันทองแต่ยังหาไม่พบครับ
ค่ะ คุณคุณหนิงใส่ชุดตำรวจพันตำรวจโทค่ะแบบนี้สามารถใส่ได้ไหมคะทั้งทั้งที่ไม่ใช่ตำรวจอะแล้วก็ไปปาร์ตี้กับพวกตำรวจด้วยค่ะ
มันเป็นธีมงานเลี้ยงของมอเวสเทิร์นเรียนปอโทโทรไปเช็คเขาจัดธีมงานเลี้ยงอาชีพในฝันค่ะ
เวทเทิร์นแล้วมันโอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮะ
พี่หนุ่มคะ
แล้วมันเอาไปขึ้นทุกศาลค่ะ
พี่หนุ่มใส่ชุดไปด้วยค่ะ
โอ้โหคุณดิฉันขออนุญาตบันทึกเทปนี้เอาเทปนี้ไปฟ้องร้องนะคะใครก็โทรมาใส่ร้ายได้ค่ะคุณหนุ่มต้องเอาบนพื้นฐานความเป็นจริงค่ะ
เอา
เอาคุณฟังกันคุณมาเจอเขาเลยไหมล่ะ
มาเจอเลยค่ะ
เออคุณเอาสิริพรมาเลย
มาพูดแบบนี้ก็ใส่ร้ายใครได้ทั้งนั้น
เออไม่ได้หรอกงี้ล่ะ
แน่จริงมาออกรายการ
เออ เอามา
เออผิดตรงไหนอะ
เลย
เอามา
เออ
มาเลยนี่ไอ้คนพูดด้วยออกมานะ
ใจเย็นๆสิคะพี่
เดี๋ยว
ไม่เย็นมันเกินแล้วไม่รู้จักปิดหน้า
ถ้าพี่ไม่ผิดพี่ก็ใจเย็น
เออ
ปิดตาปิดชื่อมีหน้ามาพูดเขากลางรายการกลางกระแส
ๆอ้าว พี่พี่อย่าใช้อารมณ์ดิมันได้เห
คุณ
มือสิริ
รอคะ
คุณไปเอาสิริพรมาคุยเลยดีกว่า
พรค่ะ อ่า คุณหนุ่มแบบนี้ไม่ได้สิริพรส่งมาดิฉันรู้เลย
เออคุณเอาสิริพรมาคุยได้ไหม
ทำกระทั่งกลางศาลค่ะสิริพรทำแบบนี้กับดิฉันกลางศาลดิฉันถึงติดคุกไงคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 เขาอยู่คนนี้เลยเหรอเขาคนนี้เลยเหรอ
เพราะผู้หญิงคนนี้ ใช่ค่ะสิริพรนี่แหละค่ะที่เอาหนูหนิงติดคุกนครปฐม
ไม่แล้วคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ไม่ใช่คนนี้ต้องเอาสิริพรออกมาคุย
เขาเอาพี่ติดคุกตอนไหนพี่ใจเย็นๆ
เออสิริพรอยู่ไหน คุณฟางเป็นคนที่ดูแลเรื่องราวของไอ้เรื่องรถ บี เอ็ม ที่ด้วยไหม
ถูกต้องค่ะพี่หนุ่ม
อ่าเรื่องเป็นยังไงคุณเล่าสิ
คือตามรถรถหายไปแล้วก็เขาบอกว่าคืนรถแล้วอันนี้ขอยืนยันนะคะสาบานตรงนี้เลยว่ายังไม่ได้คืนรถนะคะ
เขาเอารถคืนไปแล้วดิฉันไปลงลงไว้ว่าเขาเอารถไปแล้วศาลสอบเพิ่ม ศาลสั่งสอบเพิ่ม
เอารถไปคืนที่ไหน
เขาไปเอาเองที่ทองผาภูมิค่ะ
ที่สอน ที่สภ
เขาไปเอา
คุณ
โกหก
เอง
ผมอยากคุยกับสิริพรเพราะนี่เพื่อความเป็นธรรมของเขาอ่ะเขาจะได้รู้ว่าเออแบบคุณพูดอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีหลักฐานว่าคืนรถหรือไม่คืนรถ
ใช่พอแล้ว ใช่คุณหนุ่ม
เพราะอันนี้ต้องอันนี้ต้องพูดเป็นความเป็นธรรมในมุมเขานะ
เดี๋ยวหนูถามเดี๋ยวถามพี่เขาก่อนนะคะว่าสะดวกคุยไหม
อ๋อต้องมาคุยเลย
อ่ะ คุณเพื่อความเป็นธรรมคุณต้องต้องเอาสิริพรมาคุย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณสิริพรนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหนุ่ม
ใช่ค่ะเสียงเขา
ใช่นะ
ใช่ค่ะ
คุณสิริพรคุณได้รถ บี เอ็ม คืนหรือยัง
ยังค่ะ
ยังนะฮะยืนยันนะครับเอาตัวจริงมาแล้วนี่เพื่อความเป็นธรรมของคุณ
ค่ะยืนยันค่ะ
ให้เขาพูดก่อน
อ่ะเชิญครับคุณสิริพรครับเชิญครับ
ยืนยันค่ะ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 
เดี๋ยว มาพูดแค่นี้ไม่ได้ต้องออกมาอีก ออกมา
จริงๆอ่ะคุณคุณต้องไปคุยกับพี่สาวคุณว่าถ้าพูดแบบนี้มันไม่แฟร์ประชาชนอาจจะกลับไปด่าคุณได้ว่าอ้าวคนนี้เขากล้าพูดแต่ทำไมคุณไม่กล้าพูดล่ะในเมื่อความจริงก็อยู่กับคุณทำไมคุณถึงไม่กล้าพูดคุณก็ต้องไปแฟร์เขาด้วยเหมือนกันคุณก็ต้องไปบอกเขาไม่อย่างนั้นน่ะสิ่งที่เขาพูดมาเท่ากับมันก็เป็นอากาศธาตุไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ